สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องวงดนตรีไทยนะครับผม Thai EnSemble นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม วงดนตรีไทยในปัจจุบันจัดเป็นรูปแบบการบรรเลง มีความเป็นระเบียบแบบแผน มีมาตรฐานที่ถูกต้องตามหลักการผสมวง มีการพัฒนารูปแบบการบรรเลงเป็นระยะ สิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับทำเสียงให้เป็นทำนองหรือจังหวะ วิธีทำให้มีเสียงดังขึ้นนั้นมีอยู่ สี่ ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง คือประเภทดีดนะครับผม ประเภทดีด D E E นะครับ แล้วก็ D ประเภทที่ สอง คือประเภทสี S E E ประเภทที่ สาม คือประเภทตี T E E ประเภทที่ สี่ คือประเภทเป่า P A O นะครับผม ผมจะยกตัวอย่างมา สาม วงแล้วกัน เป็นวงง่ายๆนะครับ และจะใช้เครื่องดนตรีตามของวงนั้นๆนะครับผม ประเภทที่ หนึ่ง ประเภทดีดนะครับ ก็จะมีจะเข้ C H A K A E นะครับผมจะเข้ ต่อไปจะเป็นประเภทที่ สอง คือประเภทสี ก็จะมีซอด้วงก็คือ S O R D U A N G แล้วก็ซออู้ S O R U นะฮะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นประเภทตีนะฮะ ประกอบด้วยชิงนะครับผม C H I N G แล้วก็ระนาด R A N A T E K กองสองหน้า K L O N G S O N G N A ฆ้องคู่ K H O N G K H U โทนชาตรี T H O N C H A T R E E กลองชาตรี K L O N G C H A T R E E ฆ้องวง K H O N G W O N G โทนรำมะนา T H O N R U M M A N A โทนรำมะนา T H O N R U M M A N A ประเภทเป่า ขลุ่ยเพียงออ K H L U I P E A N G O R ปี่นอก P I N O K ปี่ใน P I N A I ตำแหน่งการนั่งและการจัดวางเครื่องดนตรีของดนตรีไทยของแต่ละวงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งวงนะครับ ปี่นอกจะอยู่ตรงกลางนะครับผม ฆ้องคู่จะอยู่ด้านหน้า โทนชาตรีจะอยู่ด้านหลังนะครับผมอ่าแถวของวงดนตรีไทยจะมีมากกว่า สอง แถวขึ้นไปตามของแต่ละวงนั้นๆนะครับอ่ะครับผม ผมจะยกตัวอย่างมาสัก สี่ ตัวอย่างละกันนะครับผม ตัวอย่างแรกนะครับผม The ปี่นอก is between the โทนชาตรี and ฆ้องคู่ แปลว่าปี่นอกอยู่ระหว่างโทนชาตรีและฆ้องคู่ ตัวอย่างที่ สอง เลยนะครับ The ปี่นอก is the right side the stage แปลว่าปี่นอกคือด้านขวาของเวที ตัวอย่างที่ สาม นะครับ The ฆ้องคู่ is on the right side of the กลองชาตรี แปลว่าฆ้องคู่อยู่ด้านข้างขวาของกลองชาตรี ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ สี่ นะครับ The โทนชาตรี is on the right side of the ฉิ่ง แปลว่าโทนชาตรีอยู่ทางด้านซ้ายของฉิ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่บทเรียนนะครับ วงปี่พาทย์ชาตรี ภาษาอังกฤษนะครับ P I P H A T C H A T R E E นะครับ ปี่พาทย์ชาตรี Band is a Thai band that for performing the Chatri drama or of them use five instrument that consisting of ปี่นอก ฆ้องคู่ กลองชาตรี โทนชาตรี ฉิ่ง แปลว่า วงปี่พาทย์ชาตรี เป็นวงดนตรีไทยสำหรับแสดงละครชาตรี ใช้เครื่องดนตรี ห้า ชนิดประกอบด้วย ปี่นอก ฆ้องคู่ กลองชาตรี โทนชาตรี และฉิ่งครับ วงปี่พาทย์เครื่องห้า ภาษาอังกฤษนะครับ P I P H A T K H R U E N G H A ปี่พาทย์เครื่องห้า Band is a ปี่พาทย์ band the smallest that consisting of ปี่ใน ฆ้องวง กลองสองหน้า ระนาด ฉิ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้า เป็นวงปี่พาทย์ที่มีขนาดเล็กที่สุด ประกอบด้วย ปี่ใน ฆ้องวง กลองสองหน้า ระนาด และฉิ่งครับ วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ภาษาอังกฤษนะครับ K H R U E A N G S A I K H U E A N G D E A W เครื่องสายเครื่องเดี่ยว Band is a Thai band use เครื่องสาย That includes the has that includes that use string instrument is the main performance that is a เครื่องเป่า instrument to make the melody and that is a เครื่องดีด instrument to make the rhythm that consisting of ขลุ่ยเพียงออ ซอด้วง ซออู้ จะเข้ โทน รำมะนา ฉิ่ง วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว เป็นวงดนตรีไทยที่ใช้เครื่องสายประเภทดีดประเภทสีเป็นหลักในการบรรเลง มีประเภทเป่าประกอบเป็นทำนอง และมีตีในการให้จังหวะ ประเภทประกอบด้วยขลุ่ยเพียงออ ซอด้วง ซออู้ จะเข้ โทน รำมะนา และฉิ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอบคุณนะครับ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ด้านใต้ล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ